เพื่อนๆชาวสมาคมนะครับ เอ เอฟ แล้วก็ เอ เอฟ โมมันฮาแล้วก็กลุ่มอื่นๆใน Facebook ครับ วันนี้อยากจะมาอัปเดตข่าวสารนะครับ เรื่องที่ เนี่ยโดนออโต้แบนกันเยอะเลยนะครับ พอดีว่าวันนี้มาพูดสดเลยครับ ไม่มีสคริปต์ด้วย <laughs> พอดีมาพูดถึงเลยครับออโต้แบนถ้าคุณเล่นร้านเน็ตนะครับ ระวังครับโอกาสเสี่ยงคุณมานะครับ ถ้าเกิดร้านนั้นยังมีคนที่เล่น เอ เอฟ แล้วก็โหลดโปรมาไว้นะครับ สำหรับคนที่มีเอเล่นร้านเน็ตนะ อยากจะเตือนเลยครับ เตือนอย่างแรงเลย ถ้าเครื่องไหนเครื่องใดเครื่องหนึ่งนะครับ มีโปรอยู่ในเครื่องนะครับ เครื่องอื่นๆเนี่ยมันมีโอกาส มันมีโอกาสโดนแบนนะครับ เพราะว่าทางระบบออโต้แบนเนี่ยมันได้ส่ง ไอ พี ไปทางเข้าทางบริษัทเขานั่นแหละ อ่า จะเล่นร้านไหนก็ดูดีๆนะ ผมว่าไปร้านที่มันแบบ ไม่ค่อยมีคนเล่นในที่ <laughs> ดีกว่าครับ พอดีว่าใครเครื่องไหนที่มีโปรในเครื่อง คนอื่นนะที่ไปเล่นเครื่องอื่นนะครับ ที่ไม่ใช่เครื่องที่มีโปรอ่ะมันมีโอกาสโดนแบนนะครับ ก็ผมว่าไม่มีโอกาสหรอก ผมว่าน่าจะโดนเลยแหละ อ่า แล้วก็มาอีก อย่างหนึ่งมาอีกข้อย่อยหนึ่งนะครับ คนที่ เล่นแล้วเจอโปรแฮกคิวอยู่ในห้อง อ่า ถึงคุณจะอยู่ฝั่งโปรนะครับ หรือไม่อยู่ฝั่งโปรนะครับ อันนี้มีโอกาสโดนแบนแล้วครับ มีโอกาสโดนแบนแต่ มันมี ข้อไอ้วิธีแก้นะครับ วิธีป้องกันก็คือว่าถ้าเจอโปรแฮกคิวในห้องนะครับ win แรกสอง win แรก ออกเลยครับ ออกเลยนะครับ ถ้าถ้าเจอโปรโปรในห้องนะครับ อันนี้ป้องกันได้ครับ แต่มีที่ ร้ายแรงแล้วก็งงงวยกว่านี้ ก็คือว่า ทีมเรามีโปรครับ แต่ไม่ได้เปิดใช้ครับ ถึงจะมีโปรอะไรในเครื่องนะครับ พี่เขาบอกมาอีกทีหนึ่งทางทีมงาน ถึงเราจะมีเอยถึง เขาจะมี โปรอะไรในเครื่องก็ตามนะครับ ในทีมเราเนี่ย เขาจะมีโปรไม่ว่าจะเป็นแฮกคิวลดดีดอะไรที่มันเปิดปิดได้อ่า อันเนี้ยถ้าเกิดมีในเครื่องนะครับ ทีมเรานะ เรามีโอกาสโดนพ่วงไปด้วยครับ โดนแบนไปด้วย ผมว่าระบบ ออโต้แบนมันมันต้องแก้ไขอ่ะ ไม่แก้มันชิบหายแน่เลย ผมว่า ใครที่จะแนะนำหรือว่า ข้อสงสัยอะไรเพิ่มเติม คอมเมนต์ด้านล่างนะครับ หรือไม่ก็ทักแชทเข้า inbox ผมก็ได้นะครับ หรือว่าไป คอมเมนต์ในคลิปใต้ ของเว็บ YouTube เลยนะครับ คอมเมนต์ข้างใต้คลิปนี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมเข้ามาอ่านนะครับ แล้วก็ ฝากนะครับ ฝาก ความเป็นห่วงนะครับ ความเป็นห่วงผมอยากอัดคลิป ถึงตัวผมจะปลดแบนนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่ามันแบบยังไม่ได้รับรับความยุติธรรมอ่ะ ก็คือว่า จี เอ็ม เขาสบายครับ สบายเกินจริงๆครับ ก็คือว่าแต่ก็เห็นใจนะครับว่าโปรเนี่ยเขาแก้ไขโค้ดเนี่ยมันแก้แค่นิดเดียวนะครับ แต่ก็คือทางทีมงานนี้ต้องไล่ไล่แก้นะครับ ยาวเลย ก็เห็นใจเหมือนกันครับ ก็สนับสนุนมาตลอด แปด ปีนะครับ ที่ผมเล่นนะครับ ยังไงก็อยากให้พัฒนาให้ดีกว่านี้นะครับ ระบบออโต้แบนนะครับ คนเขาโดนเยอะแล้วครับ สงสารครับ เห็นแล้วผมไม่เป็นคนหนึ่งครับ โดนออโต้แบน เพิ่งรู้เหมือนกันครับ ถ้าไม่ถ้าไม่โทรไปสอบถามนี่ไม่มีใครรู้ครับ ว่าออโต้แบนเขาจัดระบบการแบนยังไงนะครับ ก็คือว่าระวังอย่างแรงนะครับ เราไม่สามารถรู้ครับ แล้วก็ป้องกันได้ยากมากครับ ถ้าเกิดทีมของเรานะครับ มีโปรครับ แต่เราไม่รู้ครับ <laughs> เขาเปิดเขาไม่เปิดเราไม่รู้ครับ แต่ว่าระบบเขาส่งไปนะครับว่า ไอ ดี เนี้ยมันมีมันมี ไอ พี เนี้ยมันมีโปรอยู่ในเครื่อง อ่ะ ก็คือเรางงครับ ถึงเขาจะมีในเครื่องนะครับ เขาโหลดมาเก็บไว้ ถึงเขาจะมีในเครื่องเขาไม่เปิด แต่ระบบมันส่งครับ ส่งว่ามันมีโปรอยู่ในเครื่องโปรแกรมช่วยเล่นแล้ว ก็คือว่าเนี่ยเราครับจะโดนพ่วงไปด้วยนะครับ เขาเล่นอยู่ทีมไหนเนี่ยมันมีโอกาสเสี่ยงนะครับ ก็คือว่าทุกวันนี้มันอยู่ยากแล้วครับ อยู่ยากมากเลยครับ เพราะออโต้แบนเนี่ย อย่างผมอะผมคิดนะ เออเก็บ ไอ ดี ไว้ เก็บ ไอ ดี ยศเยอะๆไม่อยากเอาไปเล่นน่ะ เออ ไม่อยากเอาไปเล่นนะ อยากอยากเก็บไว้ อ่า เอาไว้เวลามีโปรโมชั่นเราเติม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 ซื้อ แต่ว่า ก็คือเติมมาคุณเติมทำไมล่ะใช่ไหมเอาโปรโมชั่นเอาของเนี่ย มันก็ต้องเล่นเหมือนเดิม อ่า มันก็ต้องเล่นเหมือนเดิมครับ มันผมว่ามันเก็บไว้ไม่ได้หรอก อ่า ยังไงก็ต้องเติมอยากเล่นอ่ะเนาะ แต่ว่าเวลาจะหาห้องเล่นเนี่ย เอาแม่งจะหายังไงครับทีเนี้ย งงอ่ะ งงสิครับ หาห้องยังไงครับ มีแต่คนระหวาดหวาดระแวง พวกที่มีโปรอยู่ในเครื่องนะครับ ถึงเขาจะอยู่ทีมไหนครับ ถึงเขาไม่เปิดนะ เขาจะอยู่ทีมไหนอ่ะ โอกาสโดนแบนมัน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ บอกไว้เลยครับ แล้วก็ ยังไงก็เล่นอ่ะ ดูดูดูกันด้วยนะครับ ส่วนมากอ่ะ ผมแนะนำว่าให้เล่นกับเพื่อนดีกว่า อ่า ให้เล่นกับเพื่อนดีกว่าครับ น่า น่าจะปลอดภัยมากกว่านี้ ยังไงฝากถึงเกม Special Force ด้วยนะครับ หรือว่าเกม เอ เอฟ นะครับ ยังไงฝากคลิปนี้ถึงทีมงานด้วยนะครับ ช่วยแก้ไขด้วยครับ คนอื่นเขาเดือดร้อนกันเยอะแล้วครับ โดน โดนแบนนี่ไม่สามสี่ร้อยไอดีแล้วครับ จากออโต้แบนเนี่ย ครับ ยังไงมีเท่านี้นะครับ สาระ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ